ครับ สวัสดีครับ รายการคุยเฟื่องเรื่องพระ ผมวันชัยสุพรรณเป็นผู้ดำเนินรายการที่สถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด สถานีวิทยุแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ จะแพร่ภาพ ออกอากาศทั้งภาพและเสียงทุกๆวันเสาร์เวลาบ่ายสี่โมงถึงห้าโมง แล้วก็ทุกๆวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมง ก็จะนำเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องพระบูชา เหรียญคณาจารย์เครื่องรางของขลังและวัตถุที่เป็นมงคลต่างๆ หรือพิธีกรรมต่างๆนะฮะ วันนี้ <coughs> เราได้มาดำเนินรายการนอกสถานที่นะฮะที่วัดป่าเลไลครับ เป็นวัดที่มีประวัติ เรียกว่ายาวนาน และเป็นวัดที่มีความขลังความศักดิ์สิทธิ์ เป็นวัดที่เป็นพระอารามหลวง วันนี้ผมได้อยู่กับท่านพระครูโสภณ
วีรานุวัฒน์
วีรานุวัตรท่านเป็นเลขา ของท่านเจ้าวาด แล้วก็เป็นผู้ช่วย เป็นผู้ช่วยวัดป่าเลไลครับ แล้วก็เป็นผู้ช่วย คณะอำเภอ
รองเจ้าคณะอำเภอเมืองสุพรรณบุรี
รองเจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับกราบนมัสการครับ
ครับเจริญพรครับ
ครับอาจารย์ผมเข้ามาก็หลายเที่ยว แล้วก็ยังสงสัยไม่สงสัยแล้วก็ชอบ แล้วก็อยากจะถามว่าไอ้สวนกล้วยของอาจารย์เนี่ย อาจารย์มีแรง บันดาลใจยังไงที่มาทำสวนกล้วยอาจารย์
มันเหมือนเข้าฝันนั่นแหละมัน
เข้าฝัน
เข้าฝันมันก็คือว่า ไอ้เวลาคนเขาพูดอะไรพอเรื่องง่ายๆเนี่ยเขาเรียกว่าเรื่องกล้วยๆ
ครับ
เราว่าจะทำอะไรมันเรื่องกล้วยๆดีเนาะก็เลย
ครับ
พอดีในช่วงเมื่อสามปีที่แล้ว
ครับ
สามปีที่แล้วก็หลวงหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อหลวงพ่อสะอิ่งพระธรรมพุทธิมณฑลเจ้าเจ้าเจ้าวาดวัดป่าเลไลนะครับก็
ครับ ครับ ครับ
วัดเนี่ยมันเป็นวัดหลวงแล้วคนมาเที่ยวนี้มากมายเลย
เยอะมาก
ถ้าเข้าเข้าออกจากทางเดียวจากหน้าวัดป่าเลไลเนี่ยมันมันรถมันติด
ครับ
หลวงพ่อก็เลยปรารภว่าเอ้ยทำไงมันเจาะออกหลังวัดให้ได้
ครับ
เจาะได้แต่ว่าต้องผ่านที่รถไฟเขา
อ๋อ
ครับผ่านที่รถไฟก็ ก็มันเป็นดงเป็นดงแล้วก็ บอกว่าคมผมชื่อคมเลยนะนี่คมอ่าคมเราไปคิดที่เรา
ครับ
จะมาทำไงกับที่รถไฟแปลงนี้ได้เพื่อจะเอาคนเนี่ยเวลาเข้าวัดให้ออกข้างหลังวัดเลย
ครับ ครับ
บายพาสเลย ก็เราก็มาดูแล้วก็เออ แล้วพอดีช่วงเมื่อ สามสี่ ปีเนี่ย
ครับ
โครงการของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
ก็ดังมากในเรื่องของโคกหนองนา
ครับ อ๋อ
นะครับรัชกาลที่เก้า
ครับ
ทำเรื่องโคกหนองนาเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย
ครับ
เป็นหนึ่งของโลกเลยนะครับได้รางวัลมาแล้ว
ครับ ครับ
แล้วปัจจุบันรัชกาลที่สิบก็สืบทอดเจตนารมณ์ของสมเด็จพ่อ
ครับ
เออเราก็เลยทำว่าหลวงพ่อเดี๋ยวเราเช่าที่การรถไฟแล้วเราที่ของวัดเราก็มีแล้วด้วย
ครับ
รวมกันเลยแล้วก็ทำเป็นโครงการโคกหนองนาโมเดล
ครับ
นะครับโคกหนองนาของสุพรรณบุรี
ครับ
ปกตินี้ได้ยินกันได้ฟังกันในสุพรรณก็ได้ยินแต่ยังไม่มีใครทำให้มันเห็นแล้วก็จับต้องได้
ครับ ครับ
อ่าผมก็เลยทำแผนเลยทำเรื่องของการขอเงินงบประมาณ
ครับ
จากวชแห่งชาตินะครับ
ครับ
แล้วก็ทำเรื่องก็ได้อนุมัติมาสักก้อนหนึ่ง
ครับ
ครับแล้วก็ก็ไม่พอละครับก็ได้งบประมาณจากหลวงพ่อท่านเจ้าวาด
ครับ
พอเราทำไปแล้วทำไปแล้วเนี่ย เราทำที่ก่อนก็คือแบ่งที่ให้เป็นสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ ครับ
อ่าเขาเรียกเป็นสี่ส่วน
ครับ
ส่วนหนึ่งเนี่ยสามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ครับ
ขุดให้มันเป็นน้ำ
ครับ
เลี้ยงปลา
ครับ
สองพอเอาดินมาถมให้มันเป็นโคกเป็นเกาะ
ครับ ครับ
ไอ้นี่ยังไม่เรายังไม่รู้ว่าปลูกอะไรนะผมก็ปล่อยไปก่อน
ครับ
และอีกสามสิบเปอร์เซ็นต์ทำนา
ครับ
อ่าและอีกสิบเปอร์เซ็นต์สุดท้ายก็คือครบร้อยเนี่ยทำเป็นเขาเรียกว่าศูนย์การเรียนรู้ แล้วก็
อ๋อ
ขายของบ้างอะไรบ้างนะครับเป็นศูนย์การเรียนรู้
ครับ
เราก็เริ่มทำไปเลย แล้วก็พอนี้ดินมันเป็นเกาะแล้วเนี่ย
ครับ
นึกก็ที่ผมบอกแล้ว แล้วทีนี้จะปลูกอะไรล่ะคราวนี้
ครับ
เหมือนก็เข้าฝันเลยว่าเอ๊ะในหลวงมายังไงไม่รู้มันในหลวงถือกล้วย ถือกล้วยเนี่ยถือกล้วยนะครับ ในหลวงนะไม่ใช่ประเทศ
ครับครับ
พอยุคยุคหลังมาประเทศถือกล้วย
ครับ
แต่ช่วงแรกเลยในหลวงถือกล้วยโอ้หรือว่าจะต้องปลูกกล้วยดี แล้วเราก็แวบเข้าในหัวเลยว่าเฮ้ชีวิตเราเนี่ยตั้งแต่เด็กยันปัจจุบันเนี่ยก็ยังกล้วยอยู่ดีแหละ
ครับ
แล้วก็ปลูกกล้วยมันน่าจะง่ายที่สุด
ครับก็
ผมก็เลยลงปลูกกล้วยเลยครับ
คือผมก็เกิดบ้านนอก เกิดที่สุพรรณเนี่ย บางอรม้าเนี่ย แล้วก็ที่อยู่ในชนบทที่ไปมานะ มันก็เห็นทุกบ้านมีกล้วยหมด เพราะว่าเกิดมาก็เด็กๆเนี่ย มันไม่มีแล้วสมัยนี้ที่เราจะมาก็ต้องเป็นกล้วยบดนะฮะ แล้วอะไรมันก็กล้วยทั้งนั้นเลย แม้กระทั่งการทำฝันนาก็ต้องใช้กล้วย เวลาบวงสรวงทำพิธี อ่า เขาเรียกอะไรนะ เหมือนกับโดน โดนผีเข้าเทวดาอะไรพวกนี้ก็ต้องเอากล้วยหมดเลย แม้แต่การสร้างพระเครื่องในตำนานของสมเด็จโตพรหมรังสีจักรพรรดิของพระเครื่องก็ต้องมีกล้วยผสม
ครับท่าน
ตอนนี้ถามว่ายัง อ่า กล้วยเนี่ยประโยชน์มันใช้ได้เยอะมากอาจารย์
อ้าวนี่ท่าน
อืม
เดี๋ยวเราไล่กันไปเลยดีกว่าคุยพอดีคุยเรื่องกล้วยเนี่ยมันก็สนุกถ้าคุยจริงๆครับ
ครับครับ ครับ ครับ ครับ
แต่เดี๋ยวเราจะไล่ไปเลยว่าตั้งแต่เราเด็กย้อนย้อนเราตายเนี่ยมันทำอะไรกันบ้าง
ครับ ครับ ครับ
คือเรามองภาพออกมาเลยว่าเอ่อกล้วยเนี่ยมันทำอะไรบ้าง เพราะว่ากล้วยกล้วยมันไม่ใช่กล้วยนะครับ
ครับ โอ้โห
เพราะว่าว่าเวลาที่ผมปลูกเนี่ยผมทำเป็นเรื่องของการอนุรักษ์
ครับ
อนุรักษ์สายพันธุ์กล้วยไทย
อืม
โดยการให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการที่มีจิตจิตสำนึกรักในเรื่องของพันธุ์กล้วย
ครับ
ซึ่งเป็นไม้ของทางภูมิปัญญา
อืม ครับ
ของบ้านเราว่างั้นเถอะครับ
ครับ
ในกล้วยนี้ต้องบอกเลยว่าเอ่อพอดีศึกษาเรื่องกล้วย ก็ต้องรู้ถึงเริ่มรากเหง้าของกล้วยกันมาเลย
ครับ มันเยอะมาก แล้วก็มันมีประโยชน์ต่อ
อ่า
เรียกว่าชีวิตประจำวันนี่มันทุกอย่างเลย
ท่านมาฉายว่ากล้วยมาจากไหน กล้วยเนี่ยเข้ามาอย่างไงรู้ไหม
ไม่ทราบฮะ
อ้าวกล้วยนี่มันจะบอกกล้วยเนี่ยความเชื่อเนี่ยของชาวเขาเรียกว่าของชาวอาหรับนะครับ ชาวอาหรับเนี่ยเขาบอกว่า
อาหรับ อืม
กล้วยเนี่ยมันเป็นเทพเจ้า
อ
เหมือนกับว่าเป็นเทวดาจากสวงสวรรค์นะครับ
ืม ครับ
กล้วย แล้วของชาวอินเดียโบราณ อินเดียโบราณนี่ก็บอกว่ากล้วยเนี่ยมันเป็นอาหารทำให้เกิดปัญญา
อ๋อ
แล้วพวกฤาษีชีไพรสมัยก่อนพอกินกล้วยแล้วเนี่ย ปัญญาเฉลียวฉลาดแล้วกำลังมหาศาล อ่า
อาจารย์ ฤาษีต้องกินกล้วยในป่ามันมีกล้วยเยอะ
เออนั่นแหละ แต่ว่าเป็นความเชื่อโบราณมาแล้ว
ก็ก็ผมผมก็บอกว่ายาโดปชั้นหนึ่ง
อ่า
ก็คือกล้วยดองน้ำผึ้งกับพริกไทย
เอ้าสมัยก่อนนี่นี่จะค่อยว่ากันไปวันนี้แตะๆมาหน่อยแล้วเอาพูดเลยก็ได้
เออ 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 เออ
เขาจะนิยมใช้ในช่วงเข้าพรรษา
อ๋อ
กล้วยน้ำว้าเนี่ยดองกับน้ำผึ้ง
ครับ
แล้วเขาจะเอาใส่ในโหล
ครับ
ในโหลเป็นไหสมัยก่อนนะ
ครับ
แล้วปิดเนี่ยใช้ปูน
ครับ
ใช้ปูนเพื่อกันเชื้อรา
ครับ
แล้วเอาไปไว้ที่ใต้ฐานพระ
อ๋อ
อ่าเพราะอะไรเพราะใต้ฐานพระเนี่ยพระกับคนก็บูชาพระกราบไหว้เหมือนกับเสกไปแล้วคราวนี้พอสามเดือนปุ๊บกล้วยมันเป็นแล้วคราวนี้มันเป็นยาชั้นเยอะเขาเรียกว่าอายุวัฒนะ
ครับ คือมันมีเจ้าหนึ่งนะอยู่ทับสแกเขาดองอ่ากล้วยน้ำผึ้งแล้วก็พริกไทยแล้วก็ขายแพงนะแล้วคนก็มาซื้อกันเขาบอกกินยาเป็นอายุวัฒนะแล้วเราก็ไปดูโอ้โหมันก็อายุยืนจริงนะ
ครับ
ใช่ไหมอ่าเนี่ยเรื่องกล้วยเนี่ยถ้าพูดเรื่องกล้วยเนี่ยประโยชน์มันเยอะแยะมากมายโบราณปู่ย่าตายายดูดบุหรี่ก็ต้องเอาใบเขาเรียกใบตอง
อ้าวนี่ท่านเดี๋ยวค่อยแตะไปตรงนั้นเดี๋ยวเอานี่ก่อน
เออ เออ เออ
ผมพูดค้างไว้กล้วยเนี่ยที่เราในประเทศไทยเราเองเนี่ย สมัยก่อนมันมีแค่กล้วยป่ากล้วยน้ำว้านี่ไม่มีบ้านเราเนี่ยทางทางใต้เนี่ยมันบ้านเราเป็นภูเขาใช่ไหมครับ
ครับครับ ครับ ครับ
มีแต่กล้วยป่าอย่างเดียวซึ่งเมล็ดเยอะ
ครับ
อ่าแล้วคราวนี้มันช่วงการค้าขายอ่าศรีวิชัย สมัยศรีวิชัยก็คือพันสองร้อยปีเนี่ยมีการค้าขายกันแล้วเนี่ย
ครับ
ก็มีกล้วยมาจากทางอินโดนีเซียจากทางฟิลิปปินส์เนี่ยมากับพ่อค้า
ครับ ครับ
ก็เอาติดเรือมานะครับ
ครับ
ก็มีคติว่าถ้าเอากล้วยมาเหมือนก็มีแม่ย่านางที่เรือก็จะทำอะไรให้กล้วยกล้วยที่แบบสมอ่าเขาเรียกว่าเดินทางก็จะปลอดภัยเพราะมีแม่ย่านางมา
ครับ อ๋อมาจากอินโดอินโดนีเซีย
ครับอินโดนีเซียมาทางศรีวิชัย
อ๋อที่ทำให้กล้วยแพงก็คือแดงอินโด
อินโดนีเซียกับฟิลิปปินส์พวกที่มีหมู่เกาะเขาเรียกกล้วยนี่มากับพ่อค้า
<laughs> เลย
แล้วมาขึ้นทางใต้ก่อน
อ๋อ
แล้วนี่ก็พอมาปลูกแล้วเนี่ยมาผสมพันธุ์กับกล้วยไทยเขาเรียกว่าบ้านเราก็เป็นกล้วยป่า
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่ากล้วยทางนั้นก็เลยเรียกว่ากล้วยหักมุกนะครับ เป็นพวกกล้วยหินพวกอะไรสไตล์กล้วยมุกเนี่ย มันก็พอรวมกันปุ๊บเลยเกิดสายพันธุ์เขาเรียกว่า เอ บี บี ถ้าเกิด A A แล้วก็ B เขาเรียกทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันเป็นพวกกล้วยหินนะเป็นกล้วยดั้งเดิม แต่ถ้าเกิดกล้วยดั้งเดิมเนี่ยคือว่าพันธุ์กล้วยป่าเนี่ยมันมาก พอพันธุ์กล้วยป่ามากปุ๊บมันก็เลยเป็นกล้วยหินนะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นกล้วยน้ำว้าคือผสม A กับ บี บี หมายถึงว่าทางบ้านเราน้อย และก็ทางทางอินโดพวกอะไรมาก มันก็เลยเป็นกล้วยน้ำว้า
ครับอาจารย์พูดถึงกล้วยหินเนี่ยผมเนี่ยกินกล้วยหินที่ยะลาเขาจะต้มกับเกลือแล้วมันอร่อยมากแล้วปัจจุบันเนี่ยกล้วยหินนี่แพงเขาเอาไปทำอะไรไหมไปเลี้ยงนกหัวจุก
อ้าวท่าน ผมจะบอกเลยเพราะว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เนี่ย
ครับ
วันที่ สิบสอง สิงหาคม
ครับ
สมเด็จพระเทพเนี่ยท่านไปเปิดศูนย์ของพระราชินี
ครับ
แล้วก็พระเทพท่านบอกว่าพระราชินีนี่ทรงโปรดกล้วยหิน
โอ้โห
ทรงโปรดกล้วยหินกล้วยนี่มีหลายอย่าง แต่ท่านทรงโปรดกล้วยหิน เพราะว่ากล้วยหินน่ะมันเป็นกล้วยที่ที่แปลกมันเป็นทรงสามเหลี่ยม
ใช่
แล้วเปลือกหนา
ครับ
แล้วก็บอกว่าเวลาเวลาแล้วแล้วกล้วยกล้วยหินเนี่ย เนื้อเขาแน่น แล้วก็มีแป้งเยอะเหมาะสำหรับมาทำอาหาร แล้วที่แน่ๆก็คือว่าเวลากินกล้วยหินเนี่ยจะทำที่เขาเรียกว่าอายุวัฒนะดี แล้วก็ร่างกายแข็งแรง เพราะว่าในกล้วยหินน่ะมันมีสารเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเอ็กตราโปรตีนอะไรของเขาเนี่ยครับมีมีสารเขาเรียกว่าสารที่ทำให้ร่างกายนี่แข็งแรง
ครับกล้วยหินเนี่ย
มากกว่าอย่างอื่น
อยู่ปากใต้
แล้วนกกระหลอดหัวจุกนะครับ
ใช่
ต้องกินกล้วยชนิดนี้ พอกินแล้วมันไปทำปฏิกิริยาต่อกล่องเสียงนกทำให้นกเนี่ยเสียงใส
อ๋อ ก็ทุกวันนี้เขาเอาไปเอามาจากยะยะลาไปเอาไปหาที่ป่ามา มาขายให้พวกพวกเลี้ยงนกอ่าปลอดหัวหัวจุกเนี่ยหวีหนึ่งร้อยกว่าบาท <laughs> เออ
อ้าวนี่ผมจะเล่าเรื่องกล้วยหินเนี่ยมันมีประวัติด้วยที่สวนอนุรักษ์พันธุ์กล้วยเนี่ย
ครับ ครับ
ผมขึ้นเครื่องบินไปครับท่าน ผมไปจังหวัดตรังเพราะว่ามีเพื่อนอยู่จังหวัดตรังก็เลยขึ้นเครื่องบินไป
ครับ ครับ
ได้มาสามหน่อแล้วก็มาปลูกขยายที่เนี่ยครับ
ครับ
ก็แนวคิดก็คือได้ความรู้มาจากว่าพระราชินีทรงโปรด
ครับ
ถึงกล้วยชนิดนี้ แล้วว่าทรงให้ขยายพันธุ์ด้วยครับ
ครับ
แล้วปัจจุบันกล้วยหินไม่ใช่ว่าจะมีแต่ภาคใต้แล้ว
ครับ
ณ ยุคปัจจุบันนี้สองพันห้าร้อยห้าสิบหกอ่าหกสิบหกอ่าหกสิบหกเนี่ยครับกล้วยหินขึ้นมาอยู่ภาคอีสานเต็มเลย แล้วไปอยู่เพราะอะไรรู้ไหมครับ
แต่
เขาเอาไปแปรรูปทำกล้วยสอดไส้มะขาม
อืม
สอดไส้สับปะรด
คือ
ใช้กล้วยหินหมดเลย
กล้วยหินเนี่ย ที่จังหวัดพัทลุงเขามาทำกล้วยฉาบ แล้วก็เป็นอุตสาหกรรมเอ่อชุเอ่อแบบว่าที่ขายดีมากเลย ผมก็ไปกินกล้วยหินที่เขาต้มกับปี๊บข้างถนนนะ แล้วใส่เกลือแล้วปี๊บไม่ดำเนี่ยนะ แล้วเปลือกที่แบบอาจารย์ว่าหนา
เรื่องหนา
แล้วกลับมากรุงเทพเนี่ย ซื้อมาไอ้พวกนั้นก็บอกมึงซื้อไม่ได้ไงมึงอะสุดท้ายพอกินปุ๊บ คนสั่งซื้อ
แล้วมันดีตรงนี้คือกล้วยหินอีกอย่างคือที่พระราชินีทรงชอบทรงชอบ
อืม ครับ
การขนส่งง่ายมันไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าเปลือกหนาการขนส่งก็ก็ไม่ค่อยมีปัญหา
ครับ ครับ ครับ
แล้วเวลาเขาสุกเนี่ยเขาอยู่ได้หนึ่งสัปดาห์
ใช่ใช่
ถ้าเปรียบเสมือนกับกล้วยเราเนี่ยพอตัดเครือมาวางแวบเดียวงอม
แล้วผมก็ไปเอาพันธุ์หักมุกทองจากพัทลุง หักมุกทอง และหักมุกทองเนี่ยเวลาย่างเนี่ยมันจะสีพอมันแตกจะเป็นสีจำปา แล้วมันสวยงามมาก แล้วก็เวลาต้มนี่นะมันสุดยอด แล้วก็ผมจะกินตอนสุกสุกแล้วมันเหลืองเป็นสีทองเลย
สีทองแล้วหักมุกเนี่ยต้นตำรับเขาอยู่ที่อินโดนีเซียอีก
อืม อินโดนีเซีย
ครับที่อินเดียก็มีที่อินโดนีเซียก็มีเขาเรียกว่าหักมุกอินโด
ครับ ครับ อืม ครับ
หักมุกอินเดีย
ครับ
ลูกไม่เหมือนกันหักมุกอินโดเนี่ยจะลูกอวบใหญ่แล้วว่าสุกเป็นสีทองแต่ถ้าของ
ครับ ครับ
ของอ่าของอินเดียเนี่ยจะเรียวๆหน่อยๆแต่ว่าเป็นลักษณะเดียวกัน
ครับ ผมเอามาจากที่พัทลุงวัดคูหาสวรรค์ มันขึ้นที่วัด แล้วผมก็เจาะจงเอาที่วัดมาวัดคูหาสวรรค์พระรามหลวงเหมือนกันที่พัทลุง แล้วลูกมันใหญ่แล้วมันเวลามันสุกมาเนี่ยนะอาจารย์ เวลากินนี่มัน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 อร่อยมากเลยนะอ่า
แล้วมันมีกล้วยของไทยอ่ะมีอีกชื่อหนึ่ง
ครับ
ชื่อกล้วยพม่าแหกคุก
อ๋อ
อ้าว
ไม่เคยได้ยิน
พม่าแหกคุกเนี่ย เป็นคนละชนิดกันนะครับกับที่ว่ามาแต่ว่ามันเป็นลูกลักษณะคล้ายกับกล้วยหักมุกทั่วไปเพียงแต่ลูกืมันใหญ่แล้วเครือใหญ่หนักมาก
อืม อืม อ ม
ต้นตำรับก็คือว่าพม่าเนี่ยมันโดนไทยไปขังสมัยก่อน
อืมอ๋อ
แล้วคราวนี้ก็จะหนีก็ไม่มีแรงก็ไม่มีอะไรจะกินพอดีพอมือมันเอื้อมได้มันมีอะไรได้มันมันออกมาได้มันก็มีกล้วยอยู่ต้นหนึ่ง แล้วคราวนี้มันก็กินกล้วยต้นนี้ทำให้เกิดกำลังวังชา
อ๋อ
ก็เลยแหกคุกหนีได้เขาก็เลยบอกว่ากล้วยชนิดนี้กินแล้วกำลังวังชาดี
<chuckles> ของที่สวนมี
มีหมดเลยครับ
ครับเมื่อกี้ผมเข้ามาเห็นไอ้ที่อะไรที่ว่า
อ๋อดอกบัวทอง
ดอกบัวทอง
อ่าเดี๋ยวผมพูดย้อนไปอีกหน่อยเพราะว่าถ้าพูดเจาะไปถึงเรื่องพันธุ์กล้วยนี่เยอะมากเลยแล้วสนุกสนานแต่ว่าจะย้อนไปดูในเรื่องของความเชื่อผมได้บอกแล้วว่า
ครับ ครับครับ ครับครับ
ในของอ่าชาวชาวอาหรับแล้วก็ชาวอินเดีย
ครับ
เอาและชาวไทยเราอ่ะมันมีความเชื่อทางศาสนา
ครับ ครับ
แล้วตั้งแต่ตั้งแต่เกิดมายันตายนะครับตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาไล่กันว่าตั้งแต่เด็กทำอย่างไรกันบ้าง
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าความเชื่อเนี่ย เรื่องของกล้วยเนี่ยมีอยู่ในชีวิตของเราแน่แล้วตอนนี้เราก็ยังหลีกไม่พ้นนะครับเพราะอะไรเริ่มตั้งแต่เกิดก่อนเอาลองนึกออกไหมว่าเกิดทำอะไรบ้าง
ครับ เอาเกิดก็ต้องเอาใบตองมาลอง
และเอาแล้วถ้าก่อนเกิดล่ะก่อนเกิด
อ้าวก็ต้องเอาตัดกล้วยมาไหว้มาบวงสรวง <laughs>
อ้าว ก่อนเกิดเขาคิดกันถึงเรื่องตอนที่จะเกิดเลยนะครับ
ครับ
ก่อนที่จะเกิดเขาคิดเลยจะเอาลูกแฝดหรือลูกเดียวเขาคิดได้เลยนะ
อ๋อไม่ครับอันนี้ไม่อันนี้
สมัยก่อนเนี่ย
ครับ
เพราะว่าเวลาเวลาจะแต่งงานน่ะ
ครับ
เขาต้องมีกล้วยมีอ้อย
ถูกต้อง
แล้วก็เอากล้วยมาเนี่ยเอากล้วยมาเนี่ยปุ๊บเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยต้องร่วมกันปลูกแล้วก็อธิษฐานไว้ว่าถ้ากล้วยเนี่ยเจริญสมบูรณ์ดี
ครับ ครับ
มันก็ การลูกก็จะออกมาดีอุดมสมบูรณ์
ครับ
นะครับและช่วงกินกล้วยน่ะช่วงที่จะออกลูกอ่ะเขาก็คำนวณเลยถ้าเกิดกินกล้วยแฝด
ครับ
ลูกจะเป็นกล้วยแฝดเอ้ยลูกจะเป็นแฝด
อืม อืมเป็นแฝด
แต่ชาวบ้านเมื่อก่อนสมัยก่อนไม่เอาไม่เอาไม่อยากกินแฝดเพราะว่าถ้ามีลูกเยอะมันยากจน
ใช่ใช่ใช่
เขาก็เลยจะไม่กินกล้วยแฝดกัน
อืม
อ้าวแล้วพอพอปุ๊บแล้วเนี่ยพอมีกล้วยมีอ้อยปุ๊บแล้วนี่หมายถึงว่าเขาคำนวณตอนเกิด
ครับ
นะครับแล้วพอปุ๊บแล้วเนี่ยกล้วยมันเก้าเดือนใช่ไหมครับเก้าเดือนถึงสิบเดือนเพราะอะไรเขาจะปลูกไว้เลยพอปุ๊บมาพอออกลูกปั๊บเขาได้กินกล้วยเลยไงครับ
ครับครับ ครับ ครับ
นะลูกอ้าวพอนี้เรามาพูดถึงเรื่องว่าเด็กเลย
ครับ
พอเวลาเด็กออกลูกใช่ไหมพอลูกปุ๊บก็จะต้องทำเขาเรียกบายศรีสู่ขวัญก่อนขวัญเอ่ยขวัญมาทำบายศรีก่อน
ใช่ใช่ใช่ ครับ
นะครับเขาเรียกว่าของศาสนาของเราเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องเทวดาและภูตผีปีศาจอยู่กับเรื่องกล้วยทั้งหมดเลยนะครับแล้วคราวนี้พอเด็กเกิดมาปุ๊บก็ใช้
ครับ ครับ
ใบกล้วยรองแล้วก็ใช้ใบสีที่ว่านั้นและพอเด็กจะโกนจุกก็คือหนึ่งเดือนกับอีกหนึ่งวัน
ครับ
นะหนึ่งเดือนหนึ่งวันเนี่ยต้องใช้กล้วยเป็นเขาเรียกว่าใช้กล้วยเนี่ยหนึ่งหวี
ใช่ ครับ
เอามาทำในพิธีกรรม
ครับ
อ่าอ่าเขาเรียกโกนจุก
คือ คือกล้วยใบกล้วยเนี่ย มันพิธีเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับ อ่า ประเพณีไทย
อ่ะแล้วพอเกิดมาเป็นไงพอพอพอเด็กพอจะได้พอได้กินอาหารบ้างพออะไรบ้างก็ก็เอากล้วยบดใช่ไหมครับ
อ่า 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 กล้วย กล้วยบด
กล้วยบดแต่ถ้าเกิดได้กินผมก็ยังทันได้กิน
ครับ กินผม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 มากิน
กล้วยบด
แล้วทุกวันนี้ผมก็มีความผูกพันและชอบกล้วยมาก
อืม
กล้วยบวชชี กล้วยทอด กล้วยย่าง กล้วยปิ้ง แล้วก็กล้วยดิบ
อ้าวแล้วพอเราได้กินกล้วยกล้วยแล้วเราก็ทำให้เราเดินเหินอะไรได้แข็งแรงเพราะมันมีสารอาหารดีพอเด็กขึ้นมาหน่อยเอาอะไรเล่นสมัยก่อน
นะ ครับ อืม
ก็ม้าก้านกล้วย
<laughs> แล้วก็ปืน <laughs> เออ
เออ ปืนกล้วยก็มันมีอะไรที่ไหนล่ะ เราอาหารที่ฉันเลิกก็คือแกงกล้วยบดชีเด็กๆพอพ่อแม่เขาทำ
ครับ แล้วปักใต้ ปักใต้เขาเรียกแกงหยวกกล้วย
อ้าวใช่อันนั้นเป็นเรื่องอาหารเดี๋ยวเราจะพูดใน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 เทปต่อไปว่ามันสามารถทำอะไรได้ตอนนี้เราไล่ในเรื่องชีวิตอ่าประจำวันก่อนพอเป็นเด็กๆเราเล่นเลยใช่ไหมครับอ้าวแล้วนี้พอช่วงจะบวชเนน
เออ ครับ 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 ครับ
บวชเนนก็ต้องทำพิธีก็ใช้กล้วยอีก
ครับ
แล้วพอบวชพระเป็นไงเทศฝันนาคทำฝันนาคทำอะไรต้องแห่กันก็มีกล้วยทั้งนั้น
โอ้โห ทั้งหมดเลย
บายศรีสู่ขวัญอะไร
ทอดกฐิน ทอดผ้าป่าทั้งหมด
อ้าว ก็ใช้หมดเลยเอ้า
ต้องมีกล้วย มีอ้อย มีมะพร้าว และกล้วยนี่หลักเลย
อ่า ใช้หมดเลยเรื่องตัวนี้ขาดไม่ได้เลย
ครับ
อ่าเวลาบวชทำฝันนาคใช้แล้ว
ใช่แล้ว
อ้าวแล้วคราวนี้พอพอบวชพอจะสึกก็ต้องใช้ใช้กล้วยอีกเอามาเป็นเป็นบอกพระอุปัชฌาย์อะไรต่างๆแล้วก็พอออกพรรษาก็เขาก็จะกฐินพระป่ากัน
ครับ ครับ
ก็ต้องแห่กล้วยทำกล้วยเทศมหาชาติมากี่ร้อยกี่พันปี
ครับ เขาเอากล้วยทั้งต้นเลย เอาที่มันแก่ๆเอามาตั้งไว้เลย
ทั้งต้นเลย
ผูกกับเสาศาลาเลย <laughs> ถวายพระ แล้วมันก็พอเหลือมันก็เด็ดกินอะไรกันเลยนะ
อ้าว ครับ
โอ้โห ยิ่งใหญ่
อ้าวแล้วตอนนี้เรามาพอบวชเบิดอะไรเสร็จสับอะไรแล้วพอช่วงในช่วงบั้นปลายของชีวิตนะช่วงบั้นปลายของชีวิตก็มีเรื่องของการจะตาย
ครับ ครับ
เพราะการจะตายเนี่ยเขาเอาอะไรล่ะเขาใช้ใบกล้วยเนี่ยเอามาห่อธูปเทียน
ครับ
แล้วก็ให้คนที่จะป่วยเนี่ยอธิษฐานในก่อนตาย
ครับ
นะครับแล้วถ้าเกิดในกรณีคนที่ป่วยหนักๆสมัยก่อนโรคฝีดาษอะไรต่างๆน้ำเหลืองเยิ้มเขาก็ใช้ใบกล้วยนี่เอามาลองมันไม่มีอะไรแล้วตัวนี้มันก็จะทำให้ไม่ให้น้ำเหลืองติดอ้าวแล้วพอพอตายไปอ่ะวัดป่าเลไลมันเกี่ยวกับเรื่องนางวันทองอ่ะ
ครับ ลอง ครับ ครับ
ที่โดนฆ่าน่ะเขาใช้ใบกล้วยเนี่ยเอารอง
ครับ
เวลาประหารชีวิตปุ๊บเขาไม่ให้เลือดไหลนองแผ่นดินเขาใช้ใบกล้วยเนี่ยเป็นตัวรอง
อืม คือใบกล้วยเนี่ย มันใช้ประโยชน์ได้มากมาย รองอาหาร ลองเด็กแรกเกิด แล้วก็ลองอะไรเยอะแยะมากมายเลย
ครับ อายันตายเลยนะครับยันตายเลย
ครับเยอะมากเลยนะกล้วยนี่มีประโยชน์แล้วก็เรามาถ้าพูดเรื่องกล้วยเนี่ยสองวันมันก็คุยกันไม่จบ
ภาคอีสานภาคอีสานเนี่ยครับเขานอกจากใช้กล้วยในเป็นวิถีของเขาแล้วเนี่ย ในช่วงตายเนี่ยเราพูดถึงตายแล้วนะ
ครับ
ตายเนี่ยเขาใช้กองฟอนเนี่ยเขาก็ใช้กล้วยเนี่ยต้นกล้วยเนี่ยมาวางทับ วางทับต่างๆเนี่ยแล้วโอ้ในช่วงก่อนตายเราเราย้อนไปนี่ตอนสมัยก่อนเขาเรียกหมอตำแย
เออ
ตำแยเนี่ยเวลาเขาคลอดแล้วเนี่ยเขาต้องต้องนอนไฟเขาจะใช้ต้นกล้วยเนี่ยตัดแล้วมาล้อมกับกองไฟไว้
นอนไฟ ใช่
เพื่อไม่ให้ไฟเนี่ยมันมันลามออกมา
อาจารย์พูดถึงเรื่องตายเนี่ยเวลาเขาจัดงานเนี่ยแทงหยวก
แทงหยวกนี่รู้เปล่าว่าเขาแทงหยวกเนี่ยเขาใช้หยวกเนี่ยเขาใช้กล้วยอะไรรู้ไหมท่าน
กล้วยตานีไหม
อ้าวกล้วยตานี
เออ
เพราะว่ากล้วยตานีอ่ะสมัยก่อนเนี่ยมันหาง่าย
ครับ
แล้วสองกล้วยตานีเนี่ยมันไม่ค่อยดำ
ครับ
กล้วยตานีมันจะขาวจั๊วะเลยเวลาการแทงหยวกเพื่อเป็นลวดลายต่างๆเนี่ยมันก็จะไม่ดำง่าย
แล้วกล้วยตานีใบกล้วยตานีเขาก็มาทำใบสี
ใบสีมัน
เพราะมันไม่มันไม่แตก
หนาแตกยาก
แล้วคนกล้วยตานีเนี่ยเขาถามจริงอาจารย์เขากินกันไหมเขาไม่กินใช่ไหม
เออกล้วยตานีต้องเอาไปปรุงสุก
เลย
อ่าไปปรุงสุกจะอร่อย
เขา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 บอกเขากลัวกลัวเดี๋ยวกลางคืนมันมีนางตานีออกมาแล้วมันจริงไหมอาจารย์หรือเป็นตำนาน
เออเป็นเป็นตำนานแล้วก็ความเชื่อครับแต่นี่เรามาพูดถึง
หรือว่า
ฮะอ่าเรามาพูดถึงเรื่องแทงหยวกก่อน
ครับ
เพราะว่าพูดค้างไปจะไม่ต้องย้อนกลับ
ครับ
การแทงหยวกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่อง ของบ้านเรานะมันเรื่องของราชสำนัก
ถูกต้องเลย
ทำมาแล้วแล้วก็
ถูกต้อง
ในวรรณคดีของขุนช้างขุนแผนเนี่ย
ครับ
ลูกของนางพิมพ์เนี่ยช่วงที่ตายเนี่ยตอนนั้นยังไม่ได้เป็นนายทหารใหญ่
ครับ
ก็มาช่วยไม่ทันก็โดนประหารชีวิตอันนี้ก็ฝัง
ครับ
พอฝังเสร็จแล้วพอช่วงแกไปรบ อ่า อ่าหมื่นไวยจรนาถหรือไงชื่อชื่อชื่อนะเป็นเจ้าพญาแล้วกันเถอะก็มีมีนั่นแล้วก็เลยขออนุญาตกับ
ครับ
พระมหากษัตริย์บอกว่าอยากจะทำพิธีศพแม่
อ
ครับ
ื
ก็เขาอนุญาตก็เลยขุดแล้วก็มาทำใช้กล้วยเนี่ยครับมาประดับตกแต่งเป็นเชิงตะกอนแล้วก็มาเผาใหม่ครับมีเขียนไว้ในเรื่องวรรณคดีขุนช้างขุนแผน
ม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยครับ เวลา ท่านไปออกรบต่างๆอย่างไปทางภาคใต้เนี่ย หัวหน้ากองทหารที่เป็นทหารเอกเนี่ยเวลาเสียชีวิตในเนี่ยท่านจะให้เกียรติโดยการแทงหยวกครับเวลาเผาอะเพราะว่าอยู่ในป่ามันหาอะไรที่จะมาตกแต่งไม่ได้ก็มีแต่ต้นหยวกอย่างเดียวที่จะมาแทงได้ก็จะมีประวัติอยู่เนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วปัจจุบันเนี่ยการที่จะหาดูในเรื่องของการแทงหยวกได้ต้องงานพระราชพิธี
แทงหยวกอืม เพราะว่าชาวบ้าน
งานในพระราชวังหรือว่าวังทางนั้น
ไม่อาจารย์ชาชาวบ้านก็คงคือมันเดี๋ยวนี้มันหาช่างยาก แล้วมันก็ล้มหายตายจากกันเยอะแล้วค่าใช้จ่ายมันก็แพง เพราะฉะนั้นต้องงานราชวิธีเขาจะสืบสานเรื่องของโบราณ
ครับ
ประเพณีมันก็เลยต้องหาช่างแล้วช่างแทงหยวกที่ เลิศเลยก็คือจังหวัดเพชรบุรี
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้หมดแล้วตายแล้ว
เอ่อก็ยังยังพอมีชุดรุ่นลูกรุ่นหลานอยู่แล้วก็ที่สุพรรณอยู่ที่เดิมบางนางบวชครับ
อ่า ครับอืม
ยังมีชุดที่แทงได้อยู่
อืม คือสุพรรณเพชรบุรีสมัยก่อนสุพรรณเนี่ยก็คือก่อนเอ่อจะมีงานศพถ้าบ้านมีฐานะหน่อยเขาจะแทงหยวก
ครับ
แล้วก็เขาเรียกเมนเดี๋ยวนี้มันเป็นเมนลอยใช่ไหมแต่สมัยก่อนมันเป็นเมนที่ว่าแทงหยวกขึ้นมาใช่ไหมก็เมนเมนลอยเล็กอ่ะนะเออ
เมนลอย แทงหยวกขึ้นมา ทางกระทรวงวัฒนธรรมตอนนี้มีการจัดอบรมของเจ้าหน้าที่ของสำนักราชวังแล้ว
อืม อืม
ของวัฒนธรรมเนี่ยทุกจังหวัดจะแทงหยวกเป็นนะครับ เพราะว่าเขาอนุรักษ์ไว้ชัดเจนแล้ว
อืม
แล้วก็ก็ใช้กล้วยนะครับ ก็ยังได้ใช้กล้วยกันอยู่
ครับก็เรื่องราวของกล้วยนะท่านพระครูโสภณนะท่านเป็นผู้ช่วย เจ้าวาดวัดป่าเลไลพระอารามหลวงแล้วก็เป็นเลขาท่านเจ้าวาดท่านได้พูดเรื่องกล้วยวันนี้แหละเดี๋ยวเราจะมา ช่วงหน้าเราจะมาพูดเรื่องพันธุ์กล้วยต่างๆนะฮะครับช่วงนี้ไปพัก ชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งครับ